อีกตัวหนึ่งนะครับ ขอแนะนำตัวนี้จะเป็น Metallica feel เสื้อสวยมากลองดูนะ ปกติเราจะเจอตัวนี้ในงาน 90 แล้วมันก็จะเป็น feel ผ้าแบบ 90 แต่นี่เป็น feel ผ้าแบบ คือผมใช้คำว่า fade สวยแล้วกัน สุภาพสตรีใส่สวยอันนี้เป็นผ้า 50 50 ด้วย เป็นเม็ด push chest นะเม็ดจัสตินแล้วแต่คนจะเรียกเลยเป็นตัว push chest นะ และที่สำคัญมันเป็นตัว 80 จริงนะ แต่ไซส์ที่ได้คือไซส์ค่อนข้างถือว่าใหญ่เลยนะ ประมาณ 20-21 ได้ ตัวนี้ก็สวยมากที่สำคัญคือผมอยากจะบอกเลย คือมันสภาพอย่างเงี้ย คือแบบหลาย ๆ คนเขาชอบสภาพแบบนี้นะ แต่ว่าเพื่อนๆลองดูดิ คือมันสำหรับผมนะสกรีนอะไรถือว่าใหม่แล้วก็ลงตัวมาก อันนี้คือสวยมากจริงๆสำหรับคนที่ต้องการไปใส่นะครับ ก็สี่ตัวนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนลองคอมเมนต์มา ผมจะคัดตัวที่สวยมาให้เพื่อนๆได้ดูนะ ผมตามใจตัวเองนะฮะ คัดตามใจตัวเอง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่าอะไรเราตาม feel อะไม่ได้อยากขายจริงๆตัวละแสนตัวละแบบ200,000 300,000 50,000 80,000มีแต่เอาแบบนี้พอ ใครชอบแบบคลิปประมาณนี้คอมเมนต์บอกกันนะครับ อีกตัวนี้